แม่หนูเองแม่หนู อยู่ตรงไหนไม่รู้อะ แต่หนูไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหน เขาบอกว่าจะแอบมานั่งดูเงียบๆมาจริงเปล่าก็ไม่รู้ ไหนแม่ต้นข้าวยกมือหน่อยได้ไหมคะอยากอยู่ตรงไหนอะ เอาพอคุณพ่อต้องไปออกเดี๋ยวต้องไปออกไลฟ์คอนไปหลบตั้งต้นไม้ก่อนไปคุณอุทุมพร เดี๋ยวต้องออกคอนเสิร์ตนะคะต้องแบบว่ามีค่าตรงค่าตัวกับคุณนิวไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้หรอกเก็บตัวก่อนมาหลังเวทีเลย มาเปลี่ยนใส่ชุดแดนเซอร์ไปเลยเรามันแน่อยู่แล้วเขาไม่รู้หรอก
เกิดอะไรขึ้นสำหรับงานเมื่อคืนของน้องต้นข้าวสุปรียา ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมและติดตามช่องของเรานะครับสำหรับเมื่อคืนน้องต้นข้าวมีคิวการแสดงถึง2งานเลยทีเดียว ช่วง 20 นาฬิกาก็เป็นพิธีเปิดอาคารอเนกประสงค์และ แสดงมุทิตาจิตแด่ผู้เกษียณอายุราชการณโรงเรียนวัดยางเกาะ ตำบลกลอนโด อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี และช่วง 22.30 นาฬิกา งานพิธีมุทิตา สังการะพระมหาณัฐภูมิ เปรียบธรรม8ประโยค วัดบ่อระแหงคุณาราม ตำบลพังตรุ อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี ก็เรียกได้ว่าสำหรับงานเมื่อวานหรือเมื่อคืนนะครับ น้องก็มีงานถึง2งานนะครับ งานแรกก็เป็นช่วง2ทุ่มนะครับ น้องก็ไป เรียกได้ว่าเป็นแขกรับเชิญนะครับ เป็น เหมือนเป็นพิธีการเปิด อาคารอเนกประสงค์ของ ที่โรงเรียนนะครับ แห่งหนึ่งในจังหวัดกาญแล้วก็เหมือนมี งานเกษียณของ ครูเนาะนะครับ ครู2ท่านก็แล้วกันนะครับ น้องก็ได้ไปเป็นนักร้องรับเชิญนั่นแหละนะครับ ร้องนะครับ ให้กับเจ้าภาพเนาะนะครับ ส่วนใหญ่ก็แขกทั้งหมดก็จะเป็นครูเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นอาจารย์นะครับเลี้ยงโต๊ะจีนนะครับ ก็ฉลองนะครับ อาคารอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งก็มีพ่อพ่อแม่ FC ของน้องก็ไป รับชมหน้างานกันอยู่บ้างนะครับ แล้วก็เหมือนจะมีการไลฟ์สดอยู่บ้างเป็นบางช่องนะครับ แต่ว่าช่องหลักๆก็ไม่ได้ไปไลฟ์นะครับ ก็เรียกได้ว่าน้องก็ร้องไปโอ้เป็น10กว่าเพลงเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าก็ประทับอกประทับใจนะสำหรับเจ้าภาพนะสิ่ง ที่น้องนะครับได้ทำเนาะก็คือน้องได้ร้องเพลงนะครับ สร้างเสียงเพราะๆนะครับ สร้างความประทับใจให้กับเจ้าภาพเนาะพ่อแม่เจ้าภาพนะ ครูบาอาจารย์เจ้าภาพนะที่ไปร่วมงานก็ ล้วนแล้วแต่มีความสุขกันไปทั่วหน้าเนาะนะครับสำหรับงานแรกซึ่งน้องก็ร้องจบก็เรียกได้ว่าน้องก็ไม่ได้ถ่ายรูปนะครับ เพราะว่าน้องก็ต้อง มีงานที่2ก็เลยรีบนะครับ แล้วก็มาถึงงานที่2นะครับ เรียกได้ว่าก็เป็นอยู่ที่อำเภอพนมทวนนะ จังหวัด กาญจนบุรีนะครับ น้องก็มาถึงก็ช่วง4 ทุ่มนะครับ น้องก็มาถึงปั๊บนะครับ เรียกได้ว่าเวลาจริงๆน้องขึ้น 4 ทุ่มครึ่งนะครับ แต่น้องก็ขึ้นก่อนนะสำหรับงานเมื่อคืนนะ ก็เป็น สอนสุพรรณโชว์นะครับ ก็เป็นเวทีนะ ก่อนหน้านั้นก็มีการรำวง สอนสุพรรณโชว์นะ มาพักใหญ่ๆแล้วนะครับ ก่อนที่น้องจะมา พอน้องมาถึงปั๊บก็น้องก็ได้ขึ้นเลยนะครับ เนื่องด้วยอาจจะเกี่ยวข้องกับน้องมี ติดเรื่องการเรียนนะ น้องมีประชุมผู้ปกครองนะครับ ก็เลยน้องก็เลยน่าจะได้ขึ้นเร็วนะครับ เรียกได้ว่ามาถึงน้องก็ขึ้นนะครับ น้องขึ้นร้องได้สักพักก็มาถึงจุดไฮไลท์นะครับของงานเมื่อคืนคือน้อง ร้องไปสักพักนะครับ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับ ก็มีไฟดับนะครับ ในช่วงที่น้องขณะแสดงอยู่นะครับเพลงน้ำตาโนรานะครับ น้อง ร้องไปเกือบจะจบเพลงแล้วครับ นะครับ แต่ไม่จบนะฮะนะครับ ก็ดับไปนะครับ ไฟดับไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับ อยู่ดีไฟก็ดับ มืดไปซะงั้นนะครับ โอ้โห หลายๆคนก็ร้องนะครับ ตกใจนึกว่าเป็นอะไรนะครับ จริงๆก็ไฟดับหรือไฟตกนะครับ อันนี้แอดก็ไม่ทราบจริงๆว่าเกี่ยวเนื่องจากอะไรนะครับ ไฟตก นะครับ แล้วก็ในช่วงไฟตกนะครับ มีการ ตีกลองเนาะหรือเล่นดนตรีสดนะครับ เรียกได้ว่าก็สร้างความสนุกสนานในช่วงที่ไฟดับนะ ก็เป็นการไหวพริบของวงสอนสุพรรณโชว์เนาะของนักดนตรีอาจารย์นักดนตรีนะครับ ก็เรียกได้ว่าตีกลองเล่นดนตรีสดสนุกสนาน แล้วก็น้องต้นข้าวก็ เรียกได้ว่าก็สนุกก็เต้นสนุกสนานไปด้วยนะครับ เรียกได้ว่าก็ จะได้ สร้างบรรยากาศเนาะทำให้ได้ บรรยากาศแล้วก็ไม่เงียบอะไรประมาณนี้รอ ไฟมานะครับ แต่พอไฟมานะครับ เรียกได้ว่าก็แสดงต่อน้องก็ร้องเพลงน้ำตาโนราต่อเลยนะครับ เพราะว่าร้องไม่จบนะ แล้วก็เรียกได้ว่าร้องไปนะครับ น้องก็มีช่วงจังหวะหนึ่งนะครับ ก็มีเซลนะ เซลแม่นะครับแม่ไอนะครับ แม่ไอได้เดินทางมาชมน้องต้นข้าวด้วยสำหรับเมื่อวานนะครับ ก็มีช่วงที่น้องเซลแม่ตัวเองนะครับเรียกได้ว่าแม่ไอเขินก็เลยเดินก้มหน้าก้มตานะครับ เรียกได้ว่าก็ น้องเรียกหานะครับ แม่อยู่กลางงานเลยทีเดียวสำหรับเมื่อวานก็เป็นภาพน่ารักน่ารักนะครับที่ ลูกร้องหาแม่นะครับในช่วงแสดงคอนเสิร์ตนะครับ แม่ก็เดินไปรอที่หลังเวทีนะครับโดยที่น้องก็เซลตลอดนะครับ เรียกได้ว่าก็เป็นความน่ารักนะของน้องต้นข้าวที่ มักจะมีความน่ารักแบบนี้อยู่เสมอนะครับเซล คนโน้นคนนี้หรือพูดจานะครับสนุกสนานน้องเป็นเด็กที่มีไหวพริบดีมากๆนะในการพูดในการอะไรโดยที่ไม่มีพิธีกรนะครับ ในช่วงแสดงแล้วก็ มีการพูดเล่า เรื่องต่างๆนะครับเยอะแยะมากมายนะน้องซึ่งมีความ เก่งมากนะครับมีการ entertain พูดคุยนะครับ กับพ่อพ่อแม่ FC ได้อย่างคล่องแคล่วและฉะฉานมากๆนะครับสำหรับน้องต้นข้าวเรียกได้ว่าน้อง เป็นเด็กที่เก่งนะครับเฉลียวฉลาดนะครับมีไหวพริบ มีปฏิภาณไหวพริบที่ดีมากๆนะครับ รู้จักแก้ไขปัญหาสถานการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ช่วงใกล้จะจบนะครับน้อง ก็ร้องเพลงเร็วสัก หลายเพลงอยู่นะครับน้องก็ เรียกพ่อพ่อแม่ FC นะขึ้นไปบนเวทีหรือเป็นบนฟลอร์เนาะนะครับของเวทีสอนสุพรรณโชว์เรียกได้ว่า นะครับก็เหมือนเป็นรำวงนั่นแหละนะครับน้องก็ไปร้องเพลงได้ 2-3 เพลงแล้วก็มีพ่อพ่อแม่ FC ขึ้นไปบนเวทีนะครับเรียกได้ว่าก็สนุกสนานกันไปนะพ่อพ่อแม่ FC ก็ได้ ร้อง เต้นรำวงกับน้องต้นข้าวนะครับร่วม กันเนาะแสดงความสนุกสนานไปกับน้องต้นข้าวนะครับในช่วงท้าย การแสดงนะครับจบจากนั้นก็เป็น วงสอนสุพรรณโชว์ก็ต่อนะครับน้องก็ไม่ได้ ถ่ายรูปนะครับเหตุผลก็คือน้อง มีติดเรื่องภารกิจที่โรงเรียนเนาะก็มีการประชุมผู้ปกครองนะที่โรงเรียนช่วงเช้านะครับน้องก็ให้เหตุผลนะครับก็เลยไม่สามารถถ่ายรูปได้ด้วยนะครับก็เลย เรียกได้ว่าก็กลับเลยหลังจากจบการแสดงซึ่งน้องก็ได้จูงมือแม่ไอซ์ขึ้นไปบนรถตู้ไปด้วยเนาะนะครับเรียกได้ว่าก็เป็นภาพประทับใจนะที่น้องนะครับรู้สึกเหมือนจะอาจจะคิดถึงแม่มากๆเนาะก็เลย จูงมือแล้วก็เดินคุยกันไปแล้วก็นั่งรถแล้วก็ขับรถออกไปเลยนะครับแล้วก็คือจบการแสดงนะช่วงเวลาสักเกือบเที่ยงคืนนะสำหรับเมื่อคืนก็ถือว่าดึกนะครับเพราะว่าน้อง รู้สึกจะต่อเวลาให้เนาะเพราะว่ามันจะมีช่วงไฟดับด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เรียกได้ว่าก็ประทับใจนะหลายๆคนก็รู้สึกว่ามีความสุขนะครับมีเรื่องราวหลายเหตุการณ์นะครับให้พูดถึงมากๆสำหรับงานเมื่อคืนนะครับก็ยังไงก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันฝากกดติดตามช่องของเราให้ด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปเลยสวัสดีครับ